คนให้คุณตามประกบสองคน ฉันต้องการรู้ว่าเขาไปไหนมาไหนบ้าง คุณพอจะทำได้ไหม
เรื่องแค่นี้สบายมากแล้วครับ งั้นผมขอรายละเอียดเพิ่มเติม
ได้ค่ะ
ดับแสงตะวัน วันนี้ผิวคุณจะนุ่มชุ่มชื่นยาวนาน บอกลาสามสัญญาณของผิวแห้งเพราะโลชั่นจอห์นสันบอดี้แคร์ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร เพิ่มฟรี หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ แต่งให้ผิวอมชมพูแบบนี้แค่ผิวเผิน แต่ในชีวิตจริงของพลอย ต้องดูเปล่งประกายระเรื่ออย่างแท้จริง
ใหม่จาก L'Oreal Paris White Perfect Cream เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วย Melanoblock และ Tourmaline Gemstone ช่วยเสริมปฏิบัติการฟื้นบำรุงผิว เพื่อช่วยลดความหมองคล้ำ และเพิ่มความเปล่งประกายระเรื่อดุจกลีบกุหลาบ พร้อม เอส พี เอฟ สิบห้า
เปล่งประกายแท้จริงแบบพลอย ยังไงก็ชัวร์กว่าค่ะ
ใหม่ White Perfect Cream เอส พี เอฟสิบห้าจาก L'Oreal Paris
น่ะกินยังไม่หมดเลยจะไปไหนแล้วน่ะฮะ
คุณค่าที่คุณคู่ควร
ไปไหนไชเท้า
จริงเหรอ ใครๆก็ใช้แล้ว
หันหน้ามาทางนี้เร็ว
ค่ะ แต่ที่เคยใช้อยู่ก็โอเค
เร็ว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 
แต่พอตูนใช้คนอร์อร่อยชัวร์ทำให้ชิมก็เลยใช้ หนังเพื่อน ซองเดียวครบรสเลย ใช้แล้วชัวร์คนอร์อร่อยชัวร์
ไปไหน
เร็วจังให้รอยส่งนะ
ไม่เป็นไรเรากลับเอง
ให้เราส่งนะ
ไม่เป็นไร
อยากอยู่ด้วย
บางอย่าง น่ารำคาญ แต่ช็อกโกมาตกใหม่หนึบหนับแต่ไม่น่ารำคาญ ช็อกโกแลตหนึบหนึบกรอบข้าวพอง